สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกับช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official นะคะ นี่เป็นคลิปแรกของส้มป๊อกนะคะ
ที่เป็น
ทุกคนก็
นักดนตรีแต่บ่บอกว่า
ฝากด้วยนะคะ ช่อง
บ่บอกว่าเล่นอิหยัง
ส้มป๊อกลำเพลิน Official นะคะ
เพิ่นบอกว่า
ฝากทุกท่านนะคะ เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะคะ นี่ค่ะคลิปแรกเราก็
แต่เพิ่นให้ระวัง
มาพบกับน้องๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องเอมมี่นะคะ
อ่า อันนี้คือส้มป๊อกลำเพลิน Official ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฝากฝากช่องให้หน่อย
ฝากฝากช่องพี่ส้มป๊อกหน่อยนะคะ คือคลิปนี้คลิปแรกเลย
ค่ะ คลิปแรกนะคะ
จะมาฝากช่องยังไงอ่ะต้องฝากช่องนี้
ฝากนะคะ
อันนั้นมันช่องเธอ เธอต้องมาฝากช่องพ่อเนี่ย
ซ่องพ่อ
ก็ฝากฝากดิฝากนี่
ฝาก
เออเออเดี๋ยวไป
เออ
ฝาก
ฝากซ่องพ่อ
ฝากเนี่ย
ฝากนะคะ ช่องนะคะส้มป๊อกลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
เออ ทายเจ้าของสิไปฝากช่องเจ้าของจังไดเพื่อจะไปเบิ่ง
ไม่ช่องตัวเองก็แค่น้ำนำตัวว่าวันนี้
เออ เออ
อ๋อ
คลิปแรกแหกมานั่นสิ
เออ
ค่ะ
จะ
แนะนำตัวเองไป
สี่สองสามสี่นาทีก็พอ
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายตัวเองไปกันเลยลูก
เออ สามสี่นาทีก็พอบรรยากาศซ้อมรำ
บรรยากาศการซ้อมรำนะคะ
ฝากช่อง
ทุกคน
ฝากช่องอังกอร์ลำเพลิน Official หน่อยนะครับให้ถึงสองแสน
สวัสดีครับผมน้องงอหน่อยครับ
sub เร็วๆ
นี่นะคะฝากช่องพี่ส้มป๊อกด้วยนะง้อน้อยนะ
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่
ฝากช่องพี่สมปอกด้วยนะ
แสนเจ็ดหมื่นหก
เดี๋ยว
ครับ
พันครับ
น้องง้อน้อยก็คงจะได้อยู่ในช่องพี่ส้มป๊อกด้วยนะคะ
ฝังได้ไหม
นะคะบรรยากาศนะคะ
ฝังได้ไหม ฝาก
เดินไปดูบรรยากาศนะคะ การซ้อมรำนะคะ วันนี้นะคะ
อ่ะพอกันที่ไหนครับพี่น้องครับ
มาดูนางเอกสาวของเรานะคะ
เสนาอำมาตย์เอ๋ยแสนดีใจขั้นเข้าปทุมมามีท่องใหญ่ใกล้ถึงวันประสูติแล้วให้ซุ้มเจ้าได้เสียนบานพวกเจ้าดีใจน้ำเฮาบ่เหรอ
นี่นะคะ ทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะ จะมีอะไรมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ก็
มีความบ่อย
มีอะไรมาอัปเดตให้ดูก็
พออาทิตย์แฝงว่ามา
เข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามารับชมกันได้เลยนะคะ นี่เราเดินมาดูนางเอกอีกสักคนหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการเปิดโชว์เปิดช่องนะคะ ให้กับช่องของส้มป๊อกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ส้มป๊อกเพิ่งเปิดช่องใหม่นะคะ
บอก ช่องไหน
เอามา ช่องส้มป๊อกลำเพลิน
YouTube เหรอ
Official ค่ะ เปิดวันนี้คลิปนี้ก็เป็น
เอ้า ไอ้กูท่านได้เปิดอยู่ไอ้กูได้เปิดเลย
เปิดได้เลยเหรอ
ค่ะ นี่เป็นคลิปแรกนะคะ คลิปแรกเลยนะคะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
นี
ฝากช่องพี่ส้มป๊อกด้วย
่
ฝากนะเด้
นะคะต่อไปก็ฝากช่องหนูด้วยนะคะ
อ ครับ ต่อไปก็ฝากซองแซ่บน้ำไปเด้อครับเด้อ
ค่ะ อันนี้ยังไม่ค่อยมีผู้ติดตามเท่าไหร่นะคะ
ถ้าได้เปิดอยู่
ก็เลยมาหานางเอกนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะเปิดดวงให้กับ
สาธุสาธุ
ครับขอบคุณครับพี่ดาว
ช่องส้มป๊อกนะคะอ่
วัน
หายไข่ไหมไม่ดิ
า
วันนี้หนูก็หัดลำเพลินวันแรกเหมือนกันค่ะ
คิดหอดไม่แน่
เป็นยังไงคะ
อยากอยู่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ยาก ยากอะ
ลาฟังล
แต่คิดว่าน่าจะทำได้อยู่แล้วนะคะ
ถ้าฟังละมาดุนแล้วบทนิทานเสนอต่อ
แต่เด้จะฟ้องก่อน้
โอ สุดยอดเลยนะคะ
นั่งเอกนั่งหลายครับ
เป็นจังไดล่ะคุณพ่อ
โอเคค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวนะคะ มีอะไรมาอัปเดตให้นะคะ ก็จะมาอัปเดตในช่องของส้มป๊อกนะคะ